จ้าพี่น้องเมืองใกล้ๆกันสาวพิกุลเขามาในป่าเด้อจ้าเมืองจ้าว่าสาวพิกุลพ่ออีหยังพี่น้อง โอ้โหปาดพี่น้องเมืองสาวพิกุลพ่อดอกใหญ่คักใหญ่แน่เนาะค่ะงามคักงามแน่ หวัดดีตอนเช้าๆจ้าพ่อแม่พี่น้องที่ฮักแพงสุผู้สุคนมาพ้อกับสาวพิกุลคนเก่าคนเดิมนะจ้ามื้อนี้ก็มาพ้อกับสาวพิกุลอยู่ป่าเห็ดเนาะค่ะมื้อนี้สาวพิกุลก็จะมาเมืองเห็ดครั้งสุดท้ายเนาะค่ะว่ามันยังเหลือบ่เนาะค่ะเดี๋ยวจังไดก็ไปลุ้นกับสาวพิกุลเลยเด้อจ้าว่าเฮาสิได้เห็ดบ่เนาะค่ะไปเลยจ้า จ้าพ่อแม่พี่น้องสาวพิกุลย่างเข้ามาสาวพิกุลกับพ้อดอกบักใหญ่เลยนะจ้า ก็ยังโชคดีเนาะค่ะยังมีให้เก็บอยู่มองพี่น้อง ดอกบักใหญ่เนาะค่ะงามพร้อมเด้อจ้า มึงสะออนน้ำสาวพิกุลบ่ค่ะพี่น้องมาเด้อจ้า โอ้ยดีใจเนาะค่ะสาวพิกุลคิดว่ามันสิบ่มีให้เก็บแล้วเนาะค่ะ สาวพิกุลเอาใส่ตะกร้าเด้อจ้า <laughs> ดอกแรกแหกหมานเนาะค่ะ เห็ดอันนี้ก็หลายหลายพี่น้องมึงสาวพิกุลกับบ่ฮู้ดอกจ้าว่าเห็ดอีหยังเนาะค่ะจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าสาวพิกุลกับพ่อดอกที่สองแล้วเนาะค่ะเป็นเห็ดผึ่งเกาลัดเนาะค่ะ มึงจ้า ดอกปักใหญ่เลยเด้อจ้า ย่างไปย่างมากับพ่ออยู่หมองเก่านี่แหละเนาะค่ะ บรรยากาศยามมื้อเช้าก็สดชื่นเนาะค่ะลมเย็นโอ้ยโอ้ยมื้อนี้อากาศก็บ่หนาวปานใดเด้อจ้าพี่น้อง ไปจ้าหาต่อไปกับสาวพิกุลเลยเด้อค่ะ สาวพิกุลพ่ออีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะมึง ดอกงามคักงามแน่พี่น้องอู้ ดึงค่ะดึง มึงจะมีตัวถากน้ำเนาะค่ะ แต่สาวพิกุลก็ตัวถากเอ้ยสาวพิกุลขอเด้อจ้าดอกนี่ มันงามคัก ปาดพี่น้องมึง สุดยอดเลยเนาะค่ะ วันนี้สาวพิกุลจะไปจัดเมนูหมูกระทะเนาะค่ะก็ย่างเห็ดโอ้เข้ากันเลยเนาะพี่น้องเนาะ จ้าจังไหนกะ ติดตามชมตอนต่อไปเด้อจ้าพี่น้องว่าสาวพิกุลจะได้อีกบ่เนาะค่ะ จ้าพ่อแม่พี่น้องสาวพิกุลกับพ่ออีกดอกนึงแล้วเนาะค่ะนี่เห็ดผึ่งเกาลัดเนาะค่ะ คือจังมันหัวตะออกพี่น้องเมืองดอกงามงามดอกตูมคักเนาะค่ะ ตรงตาดีๆบักคักเลยเด้อค่ะเมืองดอกเห็ดกับใบไม้เนาะค่ะโอ้ยงามคักดอกนี่สาวพิกุลก็ได้หลายดอกแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนี่ย สาวพิกุลใส่เมือง ไปจ้าหาต่อไปก็สาวพิกุลเลยค่ะว่าสิมาอีกบ่เนาะจ้า จ้าพ่อแม่พี่น้องเมืองสาวพิกุลกับพ่อเห็ดผึ่งอีกแล้วเด้อจ้าแต่ว่าอันนี้มันเป็นเห็ดผึ่งขาแดงหรือเห็ด ผึ่งอีหยังจักอย่างอะพี่น้องเมือง หัวตะออกเนาะค่ะใหญ่ค่ะใหญ่แน่ สามีสาวพิกุลข้าเจ้าว่าข้าเจ้ากับพ่อคือกันเนาะค่ะเดี๋ยวเฮาไปเมืองกับเพิ่นเลยเด้อจ้า อู้ดอกใหญ่มากเลยพี่น้องเห็นบ่จ้า ปาด ปะโท เออ เมืองพี่น้องสะออนบ่ค่ะ งามค่ะงามแน่เนาะจ้า ปาดใกล้ๆกันกับพ่ออีกแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ นี่จ้ะ โอ้ย พันเดียวกันเนาะค่ะ เมืองงามงามแต่ว่าสาวพิกุลว่าเพิ่นเฒ่าแล้วเนาะค่ะสาวพิกุลก็จะปล่อยเพิ่นไว้นี่เนาะค่ะดอกนี้ มาพี่น้องหาต่อไปก็สาวพิกุลเลยค่ะ จ้าพี่น้องเมืองใกล้ๆกันสาวพิกุลก็เจอสามดอกเลยเด้อจ้าพี่น้องค่ะเมืองค่ะ สุดยอดเลยเด้อจ้าป้าดโถ งามค่ะงามแน่เนาะค่ะ ไปจ้าหาต่อไปน้ำสายไปกุลค่ะพี่น้องแถวๆนี้ก็คงจะหลายดอกอยู่เนาะค่ะปาดมึง ดอกนี้พี่น้องเหลือแต่ขา เหลือแต่ขาสาวพิกุลก็เอาเนาะค่ะเพราะว่าขาเพิ่นยังแน่นๆอยู่เลยนะจ้าสงสัยมีอย่างกิน กินอ่าเขาเอิ้นอหย่างกินดอกมันไปเนาะค่ะ ใกล้ๆกันนี่กระดอกน้อยๆนี่จ้าจ้า สาวพิกุลกับปล่อยเพิ่นไว้ค่ะอันนี้น้อยคัก มาลุ้นต่อไปกับสาวพิกุลเลยนะจ้าพี่น้องจ้า ว่าสาวพิกุลสิได้อีกบ่เนาะค่ะ ไปเลยค่ะ กุลพออีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะเมืองจ้าอุ้ย ไงคักไงแน่เนาะค่ะปาดเออ เออ มองค่ะพี่น้องค่ะขาหักเนาะค่ะอันนี้ก็เฮ็ดผึ่งหวานนะจ้าพี่น้อง อุ้ยปนาเสือเนาะค่ะสาวพิกุลก็ว่าแต่มันหมดแล้วแต่ว่าพ่อดอกงามคักงามแน่สาวพิกุลดีใจหลายเนาะค่ะ ไปจ้าพี่น้องหาต่อไปก็สาวพิกุลเลยนะจ้ารุ่นซอยกันเนาะค่ะตาดีๆซอยสาวพิกุลมองดีเด้อจ้า นี่จ้าพ่อแม่พี่น้องอีกดอกหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มึงค่ะพี่น้อง ตามคักบ่ค่ะ ปาด ถือว่าโชคดีอยู่แล้วจ้ามือนี้ สาวพิกุลกับขามหัวมาเอาเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องมึง รั้วสูงแค่ไหนสาวพิกุลกับขามมาเด้อจ้าเพราะว่าสาวพิกุลอยากได้เนาะค่ะ <laughs> ไปจ้าพี่น้องหาต่อไปกับสาวพิกุลเลยเนาะค่ะรุ่นไปต้องกันเนาะค่ะว่าเฮาสิได้อีกบ่เนาะจ้า นี่แหละจ้าบรรยากาศมองหาเห็ดกะโล่งโจ้งแบบนี้เนาะค่ะ บ่ได้ว่าหนากลัวคืออยู่เมืองไทยเนาะค่ะ อันนี้ก็เห็ดเมาจ้าพ่อแม่พี่น้องมึงค่ะมันกินได้มันคือสิแซ่บคักเนาะค่ะ ไปจ้าติดตามตอนต่อไปเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะว่าเขาสิได้อีกบ่เด้อจ้า ปาดพี่น้องมึงสาวไปกุลพ่อดอกใหญ่คักใหญ่แน่เนาะค่ะงามคักงามแน่ ปาดโอ้ สุดยอดเลยเนาะค่ะ สาวพิกุลก็คิดว่ามันน่าจะกินได้เด้อจ้า มันคือคนละสีจังสีเนาะค่ะแต่ว่างามคักเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสาวพิกุลหาเมืองจักหน่อยเนาะค่ะ ที่รัก can you get my basket for me? หาเมืองต่อไปเนาะค่ะเพื่อเฮาสิได้อีก โอ้แต่ว่าอันนี้งามคักพี่น้องมึง สุดยอดเลยค่ะ โอ้โหพี่น้องสาวพิกุลพ่อ ของดีจ้ะ เมืองจ้ะพี่น้องจ้า ว้าสุดยอดเลย เมืองค่ะ อันนี้ก็งามค่ะงามแน่โอ้โหสุดยอดความงามเลยพี่น้อง อีหยังมาสีงามขนาดนี้ นี่ค่ะ <laughs> กับเต็มตะกร้าเลยนะคะ สามดอกว้าสุดยอด เมืองพี่น้อง เต็มตะกร้าเลยค่ะมื้อนี้ แต่หาอีกจังหน่อยเนาะค่ะเพื่อเฮาสิมาอีก อันนี้ก็จะเห็ดอีหยังดอกพี่น้องงามคักงามแน่มึงออกหลายอยู่เด้อจ้ามึงเด้อพุ่นนะ มาหาน้ำสาพิกุลนะคะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคน หมานหมานน้ำกันเนาะค่ะ ไปจ้าตามตอนต่อไปเลยนะจ้าว่าจะได้อีกบ่เด้อจ้า เมืองจากพี่น้องใกล้ๆกันสาวพิกุลกับเขามาข้างในสุดเลยนะจ้าเมืองจ้าว่าสาวพิกุลพ่ออีหยังพี่น้องคะพี่น้องคะพี่น้องคะเมืองจ้า สุดยอดเลยนะคะ พาโธ ไม่น่าเชื่อว่าเราจะเจอของดีวันนี้ แล้วก็โชคดีบ่พอคุณป้ามหาภัยเนาะค่ะพี่น้อง เห็นอีกบ่ค่ะพี่น้องคะ เมืองจ้าพี่น้องสาวพิกุลได้เต็มตะกร้าเลยเด้อจ้านั้นป้าสุดยอดเลยเนาะค่ะเดี๋ยวหามืออีกจักหน่อยเนาะค่ะเพื่อเขาจะโชคดีอีก มีอีกไหมคะ ไปจ้าหาต่อไปก็สาวพิกุลนะคะ เห็ดผึ่งดอกน้อยๆสิสาวพิกุลก็เอาเนาะค่ะพี่น้องสาวพิกุลจะเอาไปแกงเด้อจ้า เมืองจ้าพี่น้อง นี่จ้า สาวพิกุลก็พออีกดอกหนึ่งแล้วเนาะค่ะ ดอกน้อยๆสิกับแกงแซ่บเพื่อกันค่ะพี่น้อง ปลาแห่เห็ดเป็นยังไงจ้ะพี่น้องค่ะ กับบ่หกปันใดเนาะค่ะ มื้อนี้ถือว่าโชคดีเติบโชคดีบ่คักเลยเนาะค่ะได้เต็มตะกร้าเลยมื้อนี้มีแต่ดอกงามๆตอนแรกคิดว่าโอ้ยสิได้บ่เนาะสิได้จักดอกบ่เนาะในความคิดเฮาเนาะค่ะ แต่มาโอ้ยได้ก็ดีใจหลายแต่เด้อจ้ะ จ้าบัดนี้สาวพิกุลก็จะทำการปีนกลับไปนะคะพี่น้องค่ะ ประจามาปีนกับสาวพิกุลเลยค่ะลวดน้ำกระสูงอยู่เนาะค่ะจ้าเดี๋ยวไปพ้อกันต่อไปเลยนะจ้าว่าสิได้อีกบ่เนาะค่ะ ตอนนี้เขาก็กำลังหากลับไปหารถเนาะค่ะพี่น้องเมืองสาวพิกุลได้เต็มตะกร้าเลยเนาะค่ะเมืองมีแต่ดอกงามๆงามคักงามแน่เนาะค่ะ เดี๋ยวสาวพิกุลกับสิเขาหาขางทางจ้ากหน่อยเพื่อเขาเจออีกเนาะค่ะเพื่อเขาสิหมานอีกจัก ดอกสองดอก ก่อนสิหอดรถเนาะค่ะ มาจ้าตามรุ่นตาม ให้กำลังใจสาวพิกุลไปเรื่อยๆเด้อจ้า ถ้าเทียสาวพิกุลสีหมานอีกเนาะค่ะพี่น้อง กำลังใจดีเราก็มีแรงหาต่อไปเนาะค่ะ สิได้หน่อยได้ร้ายก็ดีใจนะจ๊ะ <laughs> รุ่นคักรุ่นแน่มันนี้พี่น้องเอ้ย พ่อดอกเฮ็ดแต่ละดอกนี่เฮ้ยสะใจคักอีหลีเนาะค่ะ มีอีกไหมเอ่ย จ้าจังไดก็หาต่อไปก็สาวพิกุลนะคะพ่อแม่พี่น้องจ้า จ้าพี่น้องนี่เนาะค่ะทางกลับบ้านกับเข้าป่ากับหาพ่อดอกนุ่มตุ้มเลยเด้อจ้าพี่น้องจ้า มึงค่ะ งามอยู่เนาะค่ะ ดอกตุ้มๆยังสิแหละพี่น้องเอาไปกินหมูกระทะแซ่บๆเนาะค่ะเดี๋ยวสาวพิกุลจะพาพ่อแม่พี่น้องจัดหมูกระทะเลยค่ะ หาใส่สาวพิกุลนะเด้อจ้า อยู่ในป่าที่เก่าที่เดิมเพิ่มเติมค่ะคือว่ามื้อนี้หมานคักพี่น้องจ๋า ได้เต็มตะกร้าเลยเนาะค่ะมีแต่ดอกงามๆสาวพิกุลก็จะเอาไปเฮ็ดทั้งหมูกระทะจะเอาไปต้ม เอาไปลวกแช่ช่องฟรีซไว้เนาะค่ะไว้กินหนาหนาวเนาะค่ะ ก็สิกินได้โดนเติบอยู่ค่ะหลายปานนั้นเนาะ เห็ดจ้าเธออยู่ไหนออกมา <laughs> เอิ้นหาเพิ่นมวนๆเนาะค่ะเที่ยสิพ่อหลาย หายใจแห้งเนี่ยเด้อจ้าเมื่อยเมื่อยมื้อนี้ <laughs> เมื่อยน้ำการลุ่นเห็ดเนาะค่ะพี่น้อง เมืองใบใหม่ก็ร่วงลงมาเต็มเลยพี่น้องจ้า เพิ่นก็หล่นลงมาทับดอกเห็ดเนาะค่ะ กล้องก็จะสั้นๆจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง ไปค่ะหาต่อไปเลยจ้า ว่าสิพ่อสิมาอีกวันเนาะค่ะ จ้าพ่อแม่พี่น้องเมืองสาวพิกุลก็ได้เห็ดเต็มตะกร้าเลยเด้อจ้ามาเฮาสิมาตัดขายเห็ดกันเด้อจ้า มาตัดที่ดอกนี่เลยค่ะพี่น้องค่ะ เมืองจ้า ดอกไงคักไงแน่เนาะค่ะป้าสาวพิกุลบ่คิดว่าสาวพิกุลจะโชคดีจังซี่เนาะค่ะสาวพิกุลก็จะตัดขาเห็ดไว้ในป่าเลยเด้อจ้า ดอกงามคักเนาะค่ะ ถึงจะแก่นิดนึงแต่ก็กินได้เนาะค่ะเพราะว่าขาเพิ่นบ่มีอิหยังเจาะเลยเด้อจ้ะ เมืองพี่น้องโอ้ยใหญ่คักสาวพิกุลก็จะเอาอันนี้ออกเนาะค่ะ ให้มันเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ปีต่อไปเด้อค่ะ เอานี่ออกแล้วก็แข็งซ้ำนั่นแหละค่ะดอก เรียบร้อยค่ะพี่น้องค่ะ เมืองจ้ะ ยังแข็งๆคือเก่าเลยเนาะค่ะ <laughs> ป้าดอกนี่พี่น้องเมืองสุดยอดเลยเนาะค่ะเมือง ยังแน่นๆอยู่เลยเนาะค่ะ แต่ว่ามื้อนี้สาวพิกุลก็จะมาเป็นมื้อสุดท้ายแล้วค่ะพี่น้อง แต่ก็ถือว่าโชคดีเนาะค่ะสาวพิกุลคิดว่าสาวพิกุลสิบ่ได้หลายซ้ำนี้ซ้ำได้เต็มตะกร้าเลยเนาะค่ะเมืองพี่น้อง งามค่ะงามแน่เนาะค่ะ มาเบิ่งสองดอกนี่พี่น้อง โอ้ยจะแม่นเพิ่นใหญ่คักใหญ่แน่เนาะค่ะ สุดยอดเลยค่ะพี่น้อง อันนี้ก็คงจะต้มต้มหลายน้ำแน่เนาะค่ะ อันนี้เพิ่นก็เริ่มเน่าสาวพิกุลจะตัดเพิ่นออกจักหน่อยเนาะค่ะ ป๊าดพี่น้องมึงเริ่มแก่แต่ว่าก็โอเคอะค่ะยังพอกินได้อยู่ สุดยอดเลยเนาะจ้ะ ข้าเจ้าบ่ฮู้จักข้าเจ้าเตะทิ้งก็หลายเนาะค่ะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยสุดยอด สุดยอดจริงๆค่ะพี่น้องค่ะเมืองค่ะ เมืองพระเอกของเฮา ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ งามค่ะงามแน่โอ้ย ถึกใจสาวพิกุลค่ะค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้แก่ปะเนาะคันแก่สาวพิกุลก็จะเอาเพิ่นออกจักน้อยนะคะ มื้อนี้ก็ถือว่าอากาศดีอยู่พี่น้องบ่หนาวปานใดเนาะค่ะ บ่แก่ปานใดเนาะค่ะนี่ค่ะพี่น้อง อากาศก็พออุ่นๆแล้วค่ะมื้อนี้สาวพิกุลก็เลยบ่ใส่หมวกเด้อจ้ะมึงดอกนี้พี่น้อง งามค่ะงามแน่นะคะอันนี้คงจะต้มหลายน้ำแน่เนาะค่ะให้สีเพิ่นจางลงนะคะ โอ้ยมึงค่ะความงามความงามของเพิ่น งามค่ะงามแน่นะคะ คุณแกะตรงนี้ออกสาวคุณบ่ค่อยมักกินนะคะนี่แกะตรงนี้ออกนะคะ สาวเฮ็ดที่สาวพิกุลในงามๆสาวพิกุลก็จะไปจัดหมูกระทะค่ะสาวพิกุลคิดว่าเอาไปย่างกินแกล้มกับหมูกระทะคือสิเข้ากันคักเนาะค่ะ เมืองจ้ะตัดเสร็จแล้วค่ะ เมืองดอกนี้พี่น้องตุ่มๆเลยเนาะค่ะไปงัดเอางัดเอากระหักเนาะค่ะสาวพิกุลตัดทิ้งนิดเดียวพอพอบ่มีอหย่างเจาะเนาะจ้า อู้ยอันนี้สาวพิกุลก็ตัดแล้วเด้อจ้าเก็บปุ๊บตัดปั๊บเลยลืมถ่ายเนาะค่ะ อันนี้ก็เฮ็ดผึ้งเกาลัดค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็พันธุ์เดียวกันมึงตุ่มๆเลยพี่น้อง ตัดเพิ่นทิ้งในป่าเลยเนาะค่ะให้เพิ่นเป็นเชื้อพันธุ์ในปีต่อไปเนาะค่ะ มึงค่ะ งามคักเนาะจ้ะ พระพระเอกหน่อยร้อยล้านค่ะ งามคักเอ้ยสะออน สะออนเฮ็ดเนาะค่ะ ใครจะคิดว่าจะได้เยอะขนาดนี้ อันนี้สาวพิกุลกะดอกแรกที่พ่อเลยค่ะสาวพิกุลกะตัดเลยเนาะค่ะตัดขาเพิ่นเลย อันนี้เห็ดผึ่งเกาลัดค่ะสามีเป็นผู้พ่อเนาะค่ะ งามงามดอกนี้งามคัก อันนี้ก็เห็ดผึ้งธรรมดาแหละค่ะพี่น้องสาวพิกุลก็จะไปแกงรวมๆกันเนาะค่ะ สาวพิกุลก็มัดงัดอันนี้ออกนะคะมึง งามคัก พอเฮานี่ออกดอกมันก็แข็งคือเก่าค่ะพี่น้องมึง อันนี้ก็ทันแต่ขานะคะดอกมันหาย ขากระแสบคือกันล่ะค่ะ อันดอกเห็ดหัก นี่จ้ะพี่น้อง อันนี้แกงแซ่บๆด้วยจ้ะ อันนี้กระดอกตุ้มๆที่สาวพิกุลได้บางหันละค่ะ จ้ะเอ <laughs> ดอกน้อยๆค่ะ อันนี้ก็เห็ดผึ้งน้อยๆนะคะเอาไปแกงใส่กัน นี่จ้า แต่สาวพิกุลจะให้เมืองเห็ดเด้อจ้าพี่น้อง นี่ค่ะเห็ดทั้งหมดเนาะค่ะเดี๋ยวสาวพิกุลจะเก็บใส่ตะกร้าเด้อจ้ามาเก็บใส่ตะกร้ากับสาวพิกุลเลยค่ะ เขาก็จะมาเก็บใส่ตะกร้าเนาะค่ะเอาดอกใหญ่ๆไว้ข้างล่างเนาะค่ะดอกหน่อยสิได้บ่มุนเนาะค่ะ นี่จ้าพี่น้องเอาดอกนี้ใส่ลงไปก่อนเนาะค่ะดอกใหญ่หลาย ตามด้วยดอกนี้ค่ะ แล้วก็ดอกนี้ค่ะ โอ้ยได้หลายค่ะพี่น้องจ้า มีแต่ดอกงามๆเลยเนาะค่ะ มื้อนี้ถือว่าหมานคักหมานแน่พี่น้อง เนาะค่ะมึง ได้เต็มตะกร้าเลยเด้อจ้ามื้อนี้ สะออนน้ำสาวพิกุลบ่ค่ะพี่น้องมาแบ่งไปแกงเด้อจ้า ได้หลายคัก นี่จ้าพี่น้องสะออนบ่ค่ะ จ้าจังไดก็ตามตอนต่อไปนะจ้าสาวพิกุลจะเดินไปรถแล้วเมืองว่าสาวพิกุลจะได้อีกบ่เด้อจ้า จ้าพี่น้องสาวพิกุลก็ฮอดบ้านแล้วเด้อจ้าเมืองจ้าพี่น้องสาวพิกุลได้ เต็มตะกร้าเลยเนาะจ้า เมืองหมาของสาวพิกุลมันก็ตื่นเต้นนะคะมันอยากกินขนม ได้หลายคักเนาะค่ะมื้อนี้ เมืองจ้ามีแต่ดอกใหญ่ๆเลยเนาะค่ะ ตัดขาเห็ดใกล้แล้วโอ้ยพี่น้องเอ้ยฝนไล่ดากว่าจะสิบ่แล้วเนาะค่ะว่าสิไปเมืองอีกป่าหนึ่งอยู่เนาะค่ะแต่ว่าฝนมาสามกุลเลยเออกลับบ้านเถอะพี่น้องเมืองดอกเห็ดมื้อนี้เนาะค่ะสุดยอดเลยความงาม สาวพิกุลกะจิ เตรียมหั่นเพิ่นเนาะค่ะล่างแล้วก็หั่นเมืองดอกนี้พระเอกของเขาค่ะ ใหญ่คักเนาะค่ะ หลายๆดูเด้อพี่น้องเห็นแต่ว่านี่ สาวพิกุลก็ว่าสิไปเทียสุดท้ายแล้วเนาะค่ะแต่ว่าสาวพิกุลติดใจอาจจะกลับไปอีกครั้งหนึ่งก็ได้ค่ะแต่ว่าสาวพิกุลก็ไม่แน่ใจเนาะค่ะเมืองสถานการณ์ก่อนเพราะว่า อากาศครึ้มมากแล้วก็เหมือนฝนจะตกทุกมื้อเลยเนาะค่ะเดี๋ยวนี้เมืองพี่น้องดอกนี้ สะออนบ่ค่ะ สุดยอดเลยเนาะค่ะเล็บของสาวพิกุลก็จะดำนิดนึงนะคะเพราะว่าขั้นได้ล้างมือเลย มาหอดบ้านกะ โชว์พ่อแม่พี่น้องก่อนนะคะ อุ้ยพี่น้องเมืองแต่ละดอกเนาะค่ะ สาวพิกุลว่าจิจัดหมูกระทะมันสิคือบ่พี่น้องมื้อนี้คือจังฝนมัน มืดมากหมดแล้ว มาเช้าก็ตกว่าเจ๊สิ <laughs> ตัดขายเห็ดมาแล้วนะคะ อันนี้ก็ดอกน้อยๆสาวพิกุลก็สิเอามาแกงใส่กันเนาะค่ะ มึงพี่น้องดอกตุมๆเลยเนาะค่ะ อันนี้ก็เห็ดผึ่งเกาลัด อันนี้เป็น สาวพิกุลว่าระหว่างเห็ดผึ่งหวานกับเห็ดผึ่งเกาลัดเด้อจ้ะสาวพิกุลมักเห็ดผึ่งเกาลัดเนาะค่ะ สาวพิกุลว่ามัน มันแซ่บกว่า แต่ว่ามักไผมักมันเนาะค่ะ นี่ค่ะ พี่น้องที่สาวพิกุลปีนหัวไปเอาคุ้มบ่ค่ะ ดอกใหญ่มากเลยเนาะค่ะ ดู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 เธอทำทั้งใหญ่ทั้งยาวเนาะค่ะ งามค่ะงามเนี่ยพี่น้องได้เต็มตะกร้าโอ้ บ่บ่คิดบ่ฝันจะได้คักขนาดนี้มาเศร้าออกไปคิดว่าโอ้คงบ่ได้ปานใดดอก แต่ก็ได้นะคะ พี่น้องค่ะเมืองจ้ะ สวยๆขาวๆอวบๆเลยเนาะค่ะ ได้เต็มตะกร้า อันนี้ก็เฮ็ดผึ่งเกาลัดนะคะ อันนี้ก็เฮ็ดผึ่งอีกพันหนึ่งพันหยังสาวพิกุลก็บ่รู้ดอกจ้ะสาวพิกุลก็เก็บมาแกงใส่กันเนาะค่ะ เมืองดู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 เธอทำเนาะค่ะโอ้ยตุมๆแล้วพี่น้องจ้า นี่ค่ะ อันนี้แต่ขามันสาวพิกุลก็เอาเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เมืองดอกนี่ก็ตุมๆเลยเนาะจ้ะ งามคักงามแน่ อันนี้ก็เฮ็ดผึ่งน้อยๆเนาะค่ะ อันนี้ก็เล็กพริกขี้หนูเนาะค่ะ แต่ว่าแซ่บมาก ได้บักเกาลัดมาสองหน่วยค่ะ หน่วยงามๆเนาะค่ะ อันนี้ก็ไปแย่งเอากับเคยอย่างกระลอกเนาะค่ะพี่น้อง เป็นยังไงคะเห็ดวันนี้หลายเติบเนาะค่ะได้หลายมากๆเลย สุดยอดความงามพี่น้อง อันนี้สาวพิกุลก็จะเก็บไว้ย่างกินกับหมูกระทะได้จ้ะ งามคักเนาะค่ะพี่น้องค่ะ จ้าพี่น้อง สาวพิกุลก็ได้มาโชว์เห็ดพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะจังในคลิปนี้สาวพิกุลขอขอบบุญขอบคุณสุผู้สุคนที่เขามารับชมที่เขามากดติดตามให้สาวพิกุลเด้อจ้า นั่นก็คือกำลังใจที่ดีมากเฮ็ดให้สาวพิกุลอยากเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อจ้า จังไดคลิปนี้สาวพิกุลขอฝากไว้แค่นี้อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปเด้อจ้าว่าสาวพิกุลจะเฮ็ดคลิปหยังมาโชว์พ่อแม่พี่น้องนะคะสำหรับคลิปนี้สาวพิกุลก็เอาไว้ส่ำนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะบ๊ายบาย